เคยไหมครับ อยู่บ้านหลังเดิมมานาน แต่รู้สึกเหมือนชีวิตไม่ก้าวหน้า เหนื่อยง่าย อารมณ์แปรปรวน หาเงินได้ แต่ก็เหมือนเงินรั่วออกไปไม่หยุด สุขภาพก็ไม่ดี ทั้งที่ไปหาหมอก็บอกว่าไม่เป็นอะไร บางทีปัญหาอาจไม่ได้มาจากภายนอก แต่อยู่ในบ้านของเราเองครับ วันนี้ช่องมงคลจักรวาลจะพาคุณไปค้นพบ ห้า จุดพลังบวกในบ้าน ที่จะช่วยดูดทรัพย์ เสริมพลังชีวิตให้คุณและครอบครัวกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะครับ แต่คือศาสตร์พลังงานที่สัมผัสได้จริง เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ จุดที่หนึ่ง ประตูบ้าน จุดเริ่มต้นของโชคลาภ ประตูบ้านไม่ใช่แค่ทางเข้าออก แต่คือประตูรับพลังงานชีวิต หากประตูรก มีของวางขวาง กิ่งไม้แห้ง ขยะหรือป้ายผุพัง นั่นคือการปิดกั้นโชคลาภโดยไม่รู้ตัว ลองจินตนาการดูครับ พลังดีเปรียบเสมือนลมที่พัดเข้ามาในบ้าน ถ้าปากทางถูกปิดกั้น ลมดีๆก็เข้ามาไม่ได้ และถ้าระวางรองเท้ากองไว้ขวางประตู แขวนไม้กวาดไว้ตรงซุ้ม หรือปล่อยให้หลอดไฟหน้าบ้านดับไปนานหลายเดือน นั่นเท่ากับเรา บอกพลังดีว่าไม่ต้องมา เอาละครับ วิธีเสริมพลังง่ายมากๆนะครับ หนึ่ง เปิดพื้นที่ประตูให้สะอาดโล่ง สอง แขวนกระดิ่งลมหรือโมบายพลังดี เช่น สีทอง สีแดง สาม วางคู่ช้างหรือปีเสียหันหน้าออกหน้าบ้าน สี่ เช็ดประตูอย่างสม่ำเสมอ อย่าให้มีหยากไย่นะครับ แค่เริ่มต้นที่หน้าบ้าน พลังดีจะไหลเข้ามาในชีวิตอย่างชัดเจนครับ จุดที่สอง มุมสงบ จุดพักใจกลางบ้าน บ้านที่ดีควรมีจุดสงบ ที่เราและคนในบ้านจะได้กลับมานิ่ง กลับมาสงบใจ บางบ้านอาจไม่มีหิ้งพระ แต่ก็สามารถสร้างมุมสงบได้ คุณอาจวางภาพครอบครัว เทียนหอม แจกันดอกไม้ หรือคำคมดีๆ สักบรรทัด มันอาจเป็นมุมที่เล็ก แต่นั่นนะครับ คือหัวใจของบ้าน วิธีจัดมุมสงบง่ายๆเลยนะครับ หนึ่ง เลือกมุมที่ไม่พลุกพล่าน ใกล้แสงธรรมชาติ สอง ตั้งชั้นหรือโต๊ะที่สะอาด สาม ใช้เทียน ดอกไม้ น้ำมนต์ หรือพระเครื่อง อะไรก็ได้ที่ทำให้ใจเราสงบ สี่ ฟังเสียงธรรมะ หรือสวดมนต์เบาๆ วันละห้านาทีก็พอละครับ เพียงแค่มุมเล็กๆที่เราหยุดอยู่ได้สติ บ้านทั้งหลังก็จะเริ่มเงียบขึ้น อ่อนโยนขึ้นอย่างประหลาด บ้านที่มีศูนย์กลางแห่งความสงบ จะเปลี่ยนทั้งบรรยากาศ และเปลี่ยนใจคนครับ จุดที่สาม มุมต้นไม้ พลังแห่งชีวิตและโชคลาภ ต้นไม้เท่ากับธาตุไม้ที่เชื่อมโยงกับพลังแห่งการเติบโต บ้านที่ไม่มีต้นไม้เลย เหมือนบ้านที่ขาดชีพจร ต้นไม้มงคลแนะนำนะครับ หนึ่ง ว่านเศรษฐี สอง ไผ่กวนอิม สาม เงินไหลมา สี่ พลูด่าง ห้า ลิ้นมังกร แค่ต้นไม้ใบเขียวที่ดูแลดี วางในจุดที่มีแดดอ่อนๆ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าบ้านหายใจได้ ที่สำคัญนะครับ อย่าปล่อยให้ต้นไม้เฉา ต้นไม้ที่เหี่ยวเฉาเท่ากับพลังที่ตกต่ำ พูดกับต้นไม้บ้าง รดน้ำด้วยใจ เช็ดใบให้สะอาด คุณจะสัมผัสถึงความสดชื่นแบบใหม่ ทุกเช้าในบ้านหลังเดิม จุดที่สี่ แสงสว่าง จุดเติมพลังให้บ้าน แสงธรรมชาติคือพลังบวกที่ดีที่สุด เปิดม่านตอนเช้า ให้แสงแดดส่องเข้าบ้าน เป็นการไล่พลังลบ เป็นการต้อนรับพลังใหม่ บ้านที่มืดทึบ ใช้หลอดไฟสีมนจะทำให้ใจเรามนไปด้วย เคล็ดลับพลังแสงมีอยู่สามข้อเท่านั้นครับ หนึ่ง. เปลี่ยนหลอดไฟเป็น warm light สอง. ใช้แสงเทียนหรือโคมไฟสร้างมุมสบายตา สาม. แสงในห้องน้ำและห้องครัวต้องสว่างและอบอุ่น สี่. เลือกแสงเหลืองนวลในห้องนอนเพื่อช่วยการนอนหลับ แสงที่เหมาะสมจะช่วยปรับสมดุลของใจและทำให้บ้านมีจังหวะของชีวิตที่ดีขึ้นครับ จุดที่ห้า ความเป็นระเบียบ พลังแห่งความชัดเจน บ้านที่รกคือบ้านที่เต็มไปด้วยพลังลบ บางคนพยายามคิดให้ชัก แต่ลืมดูว่าโต๊ะทำงานรกแค่ไหน บางคนพยายามหาความสุข แต่ไม่เคยเก็บรองเท้าหน้าบ้าน เคล็ดลับการจัดบ้านดูดทรัพย์มีอยู่สี่ข้อง่ายๆครับ หนึ่ง. แยกของที่ไม่ใช้แล้ว แล้วขอบคุณก่อนที่จะนำไปบริจาคหรือทิ้ง สอง. เก็บของให้เป็นระเบียบ โดยเฉพาะบริเวณประตู ห้องน้ำ ครัว สาม. ทำความสะอาดใต้เตียง ใต้โซฟา ใต้บันได สี่. ใช้กล่องเก็บของสีมงคลตามวันเกิด เพื่อนบ้านที่สะอาดคือการเปิดทางให้พลังดีเข้ามาครับ บ้านที่เป็นระเบียบไม่ใช่แค่บ้านที่ดูดี แต่คือบ้านที่ใจสงบ คุณจะคิดอะไรได้ชัดขึ้น มีแรงลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ เพียงแค่เก็บบ้านวันละนิดครับ สรุปนะครับ บ้านไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้าง แต่คือพลังงานชีวิต หากคุณรู้สึกว่าชีวิตติดขัด เหนื่อยล้า ไม่ก้าวหน้า ลองไม่ต้องมองข้างนอก แต่กลับมามองข้างในบ้านของตัวเองดูบ้างครับ ลองเลือกสักหนึ่งจุดจากทั้งห้าจุดที่เราพูดถึงในวันนี้ แล้วเริ่มต้นไปจากตรงนั้น เมื่อพลังดีเริ่มไหลเวียน ชีวิตคุณจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นครับ ช่องมงคลจักรวาลขอให้บ้านของคุณเต็มไปด้วยพลังดี สุขภาพแข็งแรง โชคลาภไหลมาเทมา ครอบครัวมีแต่ความอบอุ่น และทุกย่างก้าวของชีวิต เต็มไปด้วยความหวังครับ